สวัสดีค่ะเพื่อนๆกำลังมาทำการเก็บเมล็ดเสลาค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือดอกของเสลาค่ะ ให้มาดูช่อนี้กันชัดๆนะคะ นี่คือช่อดอกของเสลา นี่คือลำต้นเสลาค่ะ ส่วนใบเสลาจะเป็นแบบนี้ เวลาที่เราเอามือจับ ที่ใบเสลา มันจะเป็นขนขน ขนขนนิ่มๆ เหมือนกำมะหยี่ค่ะเพื่อน เห็นไหมอ้อเอามือลูบขนขึ้นเลยเห็นปะ <laughs> เหมือนกำมะหยี่นะคะ ส่วนตัวนี้คือใบของอินทนิน อินทนินจะเป็นต้นที่อยู่ใกล้กัน อันนี้คือต้นของอินทนิน นะคะ อินทนิน มันอินไอเนี่ยอินทนิน ขึ้นไปตรงปลายยอดมันจะติดดอกให้เห็น นี่คือใบของอินทนิน ส่วนนี่คือใบของเสลา ให้เพื่อนๆดู ใบเสลาเห็นไหม ใบเสลา ใบอินทนินต่างกันนะคะลำต้นก็ต่าง นี่กำลังเก็บเม็ดเลย เห็นป้าเสลานะ ใครๆสนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของต้นเสลา 0876069955 ID Line aungsara09 อังสรา 09 กับต้น เสลาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ